สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฮาสาดรถเอนจินนะครับหรือว่าฮาสาดรถเครื่องนะจ๊ะ แม่ วันนี้เราอยู่กับเจ้า นี่ฮะ Ducati เช่นเคย ช่วงนี้ผมมีแต่ Ducati นะฮะ Ducati monster 7ไม่ใช่7นะ821นะครับ โอ้โห สวยงามมากฮะดูว่า สวยใสมากฮะ สายปิ๊งนะฮะ นี่ก้มมอง ลุกมอง ก้มมองเอ้ยซูมซูมเข้าไปดู สายปิ๊งสายปิ๊ง สายปิ๊งโอ้โหซูม โฟกัสดีๆฮะดูว่าดูความใสฮะ สายปิ๊งนะฮะ มาฟ ดูด้านหน้าหน่อยฮะ หูใหม่มาก ใหม่มาก จอดทีละจุดนะฮะจอดทีละจุด จอดทีละจุดนี่ฮะ จอดทีละจุดนะฮะ ตามสไตล์เลยฮะ ดูรายละเอียดตัวรถนะฮะ จอดทีละจุด ริ้วรอย หาไม่เจอว่ะเอาจริงๆกันเนี้ย ริ้วรอยหาไม่เจอ ไม่มีรอยเลยอ่ะ ไฟท้ายนี่ไฟท้ายแต่งไว้ฮะไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ ดูยาง ยางดอกถือว่าเรียกได้ว่าเหลือเยอะมาก นะฮะ ยางเนี่ยปีอะไรนะ ปี19ยางปี19นะฮะยางใหม่ๆนะฮะ ผมไล่ดูก่อน สติกเกอร์มัน นิดนึงฮะ <laughs> มีตำหนิจุดหนึ่งละ มีตรงไหนอีกฮะ ผมหารอยไม่เจอเลยนะคันนี้เอาจริง รอยล้มรอยชน รอยถลอกเนี่ย หาก่อน อึ๊ฟนี่ไงนี่ นี่มีรอยที่ การมือการเบรกการคลัตช์มีรอย สีลอกนะครับ มีตรงไหนอีกรอย นี่ โดนรองเท้านะฮะ นอกนั้น ไม่มีรอยเลยนะ จากที่ผมนั่งส่องดูมาเนี่ยผมนั่งขัดนั่งเช็ดมาเนี่ยคันนี้ไม่มีรอยเลยนะ แล้วผมอยากจะบอกว่า รถคันนี้ ไมล์ 55,000 นะเว้ย เย็ดแค่ รถไมล์ 55,000 มันโหยมันกิ๊กขนาดนี้เหรอ มันกิ๊กขนาดนี้เหรอ คือเจ้าของเก่าเขา ค่อนข้างที่จะดูแลดีนะผมเอามาผมก็ ขัดขัดล้างๆเช็ดๆนะฮะไม่มีริ้วรอยเลยเอาจริงๆ เป็นรถไมล์ 50,000 นะฮะที่ ไม่มีริ้วรอยไม่ล้มไม่ชนไม่แปะไม่อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ เจ้าของดูแลดีมากครับเจ้าของเก่าดูแลดีมาก แล้วก็ยางก็ใหม่ๆเลย ยางเพิ่งเปลี่ยนเลยยางปี19นะฮะ ยางดอกหนา ยางปี19นะฮะโซ่สเตอร์เหลือๆนะครับ โซ่สเตอร์เหลือๆ โอ้โห บางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยโอ้โหรถแม่งใหม่เยอะว่ะ เครื่องแม่งจะรวนหรือเปล่า ผมบอกเลยว่า รถดูคาตินะฮะไม่สนเลขไมล์ จริงๆนะ ไม่สนเลขไมล์ฮะ รถไมล์เยอะ ก็ไม่มีปัญหาฮะคันนี้ผมไปซื้อมาผมลองขับ test ตอนปกติผมซื้อรถเนี่ยผมไม่ใช่ยกกลับมานะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย แถบปริมณฑลเนี่ย ผมเองเนี่ยจะไปซื้อปุ๊บผมเองเนี่ยจะขับกลับ ตลอดทุกครั้งนะฮะ เพื่อเป็นการ test รถว่ารถมีปัญหาอะไรบ้าง คือคันนี้เครื่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า มันไม่เหมือนรถ 50,000 โลอ่ะ มันแบบแม่งกระตุกคันเร่งทีปึ๊กปึ๊กปึ๊ก มันพุ่งอ่ะมันยังฟิตอยู่ฮะ รถดูคาตินะฮะบอกเลยว่าไม่สนกิโลนะครับมันอยู่ที่การดูแลนะฮะ คนที่ดูแลไม่ดีนะครับผมเคยเจอรถที่แบบว่า ไม่หมื่นกว่าโลแต่ซ่อมหนักๆก็เยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าคนดูแลดีอ่ะ อย่างคันนี้ผมเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากฮะ ก็ได้มีการ เปลี่ยนไดสตาร์ทเปลี่ยนคันเร่งไฟฟ้า เปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ คันนี้ service ใหญ่ตอน 30,000 มาแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนหมดเรียบร้อยฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรก นะครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าสวยใส อ่ะมาพูดถึง เรื่องสเปคกันบ้าง ต้องพูดเนาะยังไงต้องพูดทุกคลิปนะฮะ สเปคกันบ้างนะฮะว่าเจ้า Ducati 821เนี่ย มันความแรงประมาณไหนนะฮะถ้าพูดในคลาส800เนี่ย คลาส800เนี่ยผมว่า821นี่ก็ แทบจะไม่เป็นรองใครเลยนะ คลาส800ก็มีอะไรมี Z800 ถูกไหม รถตลาดเลยมี Z800 มีอะไรอีก800วะ มีอะไรอีกวะ นึกไม่ออก <laughs> 7 ก็ 6 ก็800เหมือนกันนะ ไอ้นี่แรงกว่า naked ที่800เนี่ยผมว่า ถ้าเทียบกับ Z800 เนี่ย ความสนุกเนี่ยต่างกันคนละอารมณ์คนละ feel ถ้า Ducati เนี่ย แน่นอนครับ2สูบ L Twin ความแรงช่วงต้นเนี่ย torque หนักๆอ่ะโอ้โห ต้องยกให้ Ducati เลยผมบอกเลย ที่ผมติดใจ Ducati ผมขายที่ Ducati เพราะว่าผมหลงมันเรื่อง torque เนี่ยฮะเพราะว่าเวลาเราขับรถในเมืองนะฮะ เราก็ อยากที่จะพุ่งออกไปอยากจะแซงออกไปเนี่ยเราต้องใช้กำลังเต็มที่ออกไปอะไรอย่างเงี้ยมัน Ducati เนี่ยตอบโจทย์มากฮะ ผมเคยขับ Z800 เพื่อนนะ ช่วงต้น มันยังขัดใจนิดๆนะ ถ้าลองได้ขับ Ducati แล้วลองขับ Z800 เนี่ยจะรู้สึกเลยว่า ถ้าขับช่วงต้นเนี่ย โอ้โห Ducati สนุกกว่ามากฮะแต่ว่า Z800 ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ Z800 เนี่ย ตอนช่วงปลายเนี่ยโหดึงน่ากลัวเหมือนกัน ดึงน่ากลัวมากๆเลย คันนี้ไมล์อยู่ 55,000 นะครับ วันนี้ขออนุญาตไม่สตาร์ทให้ฟังนะ เพราะว่าผมจอดไว้ในบ้านนะฮะ เดี๋ยวผมคันนี้ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวาน มีปัญหาเรื่อง servo นะฮะ servo นี่ที่เปิดเมื่อกี้มันดังป๊อกปักป๊อกแป๊กเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้นะฮะนี่ไมล์ 55,000 นะฮะ ไมล์ 55,000 ไมล์ 55,000 แต่สภาพภายนอกนี่คือแบบว่ากริบมาก แล้วการดูแลรักษาของเจ้าของเก่านี่คือเรียกได้ว่า สุดจริงๆนะผมคุยกับเจ้าของเก่าคือเขาเป็นคนที่ดูแลรักษารถดีเลยฮะแล้วเขาก็ ส่วนมากเข้าแต่ศูนย์ตลอดนะครับ book service อยู่ครบคู่มืออยู่ครบนะฮะกุญแจ2ดอกครับคันนี้ คือแบบ ถึงมันจะเป็นรถใหม่เยอะก็จริงนะแต่ว่า มันเป็นรถที่ดูแลมาดีนะ เป็นรถที่ดูแลมาดี โอเคฮะ ยังไงก็ ใครสนใจคันนี้นะครับ ทักเข้ามาได้ในเพจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ทักมาสอบถามเรื่องข้อมูลไฟแนนซ์หรือว่าข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะฮะ ได้นะฮะ อย่าสอบถามข้อมูลไฟแนนซ์เบื้องต้นก่อนก็ได้ ให้ผมลองประเมินเบื้องต้นก็ได้ว่า เครดิตอย่างนี้สามารถซื้อรุ่นไหนได้บ้าง หรือว่า ผม ทำงานแบบนี้ใช้เอกสารอะไรในการออกรถนะฮะ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไม่ซื้อก็ไม่ว่านะฮะ มาปรึกษากันก่อนได้นะฮะ โอเคฮะ ยังไงก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คันนี้ก็ของแต่งไม่มีอะไรมากนะฮะ มีท้ายสั้น ไฟเลี้ยว เน้นสภาพเดิมๆ คันนี้นะฮะ บอกเลยในสภาพเดิมๆ สภาพเนียบๆนะฮะ โอเคครับ ยังไงก็มาเอารายละเอียดตัวรถคันนี้ให้ดูนะครับสำหรับใครที่สนใจ 821 อยู่นะฮะคันนี้นะบอกเลยว่าราคาไม่เกิน 200,000 โอ้โห สุดจริงๆ ราคาไม่เกิน 200,000 นะฮะ ใครหาอยู่นะครับ Ducati Monster 821 นะครับ คันนี้อย่าพลาดนะฮะ โอเคครับ ไปพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ